อุ๊ยสิอ่อน ปีที่แล้วก็อย่างนี้ละจ้า
เนาะ
โอ้ยป้าบ่ได้อยู่เนาะเบิ่งนี่โอ้สิอ่อนนี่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 เบิ่งเบิ่ง
ซื้อเขาโลละ100กว่าบาทผู้เด้นี่ ต้นมะม่วงเขียวเสวย อึ๊บ ปุ๊บโอ้ย ได้อยู่ นัดเก็บใส่ถุงไป ใส่ถุงหนึ่ง
หนูซื้อกินโลละ120พุ่นเด้อ
เออบ่ว่าอีก
ตอนหัวบานน่ะซื้อบักม่วงเนี่ย
เขาขายแพงอ้าหมักนี่สุกละเสี่ยงเอ้ย
แม่นมันทันได้หอนยามมาได้นี่ป้า
อืม
ยัง
ขึ้นไปสอยบักม่วง พี่น้อง เขียวเสวยถ้าบ่ขึ้นแล้วกินบ่ได้ดอก มันต้นมันใหญ่มันสูง บ่คิดว่ามันสิสูงปานนี้ เก่งเนาะ ป้าขึ้นได้แต่ต้นมะขามต้นมะม่วงขึ้นบ่ได้
ถ้ามันหลายหนูก็สิแบ่งเมื่อบานพร้อมป้า
อืม
นี่ดู
โอ้ แป๊บเดียว
เดี๋ยวหนูจะใส่ถุงใส่เชือก
เออ ใส่เสือกย่อนลงมาเลย
แมนป้ารับนะ
เสือกยาวอยู่บ่นะ ถึงอยู่บ่ เสือกถึงอยู่บ่
ก็เกือบอยู่นะหนูคิดว่า ถึงยัง
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วตืดตืดตืด
ถึงไหม
ถึงมา
สุดละเด้อ
<laughs> โอเค
ป้าต้องเอาถุงเพิ่มให้หนูหน่อยนะ รอบต่อไปนะ
โอเค
หอดไป
มาแล้ว
ป้าแกะออกเลย
เออ โอเค
ง่ายบ่รอบเนี่ย
ง่าย
เออเอาถุงมาให้หนูเอาแบบแข็งแรงแข็งแรงเลยนะป้า
แข็งอยู่อันนี้ก็ได้
คุณนุ้ยคุณกันเรื่องคุณ นุ้ยคุณ
อ่ะ ดึงไปเลย ดึงขึ้นไปเลย
ได้หรอปะ
เนี่ยเห็นไหมนี่ สองถุง สองถุงไรเชียงเลย หลายขนาด
น่าจะได้อีกประมาณถุงสองถุงนั่นแหละ
บอก อ่ะเอาขึ้นไปเลย
หาถุงให้หนูหน่อยเด้อ
ฮะ
หาถุงให้หนูหน่อยนะ
โอเค
มันเหลือถุงนึงแต่มันบ่ใหญ่
เดี๋ยวไปหาถุงก่อน
แต่หนูไม่เอาเยอะนะป้าเพราะว่ามันหนักรถ มันหนักของกระเป๋าหนูหนูสิใส่ไว้ในกระเป๋า หรือไม่ก็ลังหมวกกันน็อกข้างใน โอ้โห ดูสิคะ เลิศมากเลย
ดูสิคะ มะม่วงเขียวเสวยของยายติ๋มนะคะเนี่ย มันซ้อนเนาะ
เบิ้ง เบิ้งนี่ป้านี่เบิ้ง เบิ้งนี่
เนาะ
นี่ต้องโชว์อย่างเงี้ยป้าโชว์อย่างเงี้ย เนี่ยเบิ้งอุ้ยสีอ่อน ปีที่แล้วก็อย่างนี้ละจ้า
เนาะ
โอ้ยป้าบริยูเนาะ เบิ้งนี่โอ้สีอ่อนนี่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 เบิ้งเบิ้ง
ซื้อเขาโลตะโล100 กว่าบาทผู้เด้นี่
เบิ้งนะ ไม่เหลือ จากต้นสดๆจ้า
เมื่อนั้นไปเห็นยังสะออนเขาอยู่บิ๊กซีสิซื้อซะบ่ว่ามันคือพอโอ้ของเจ้าของก็มีสิซื้อเฮ็ดหยังวะ สะออนคนขึ้นก็เก่งเก่ง
เนี่ยซ้ำเนี่ย เนี่ยแล้วอันนี้เราจะกินไหมเนี่ยป้า
เลิกมาเลยอันเราจะกิน
ดู
พี่น้องเอ้ยสะออน ร้านสาวขึ้นบักม่วง นะ ผู้ไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำนั่นล่ะ
นี่ อันนี้เก็บไปกินนี่ตอนนี้
เลือก ตัวใดเรื่องเขาก็เลือกกิน ตัวนี้มันคือสิบ่ได้กินหลายดอกตัวนี้
หอมหอมป่ะ หวานระดับแบบกินแล้วน้ำตาลขึ้นเบาหวานขึ้นตา หวานจริงอู้สีอ่อน สีอ่อนคัก ป๊อดใหญ่คักเนาะใหญ่ ใหญ่คักใหญ่แน่
เนาะ
สีอ่อน ใหญ่ใหญ่เท่าพี่
ใหญ่แห้งอีหลี
เบิ่งนี่ใหญ่กว่าฝ่ามือหนูอีก
เออ
ใหญ่คัก อู้สีอ่อน แม่นหน่วยละครึ่งโลบ่เนี่ย
เออกสิปานคุณแล้ว
เนี่ย ป้าดูสิ
เนาะ
เนี่ย ลดความอ้วน บ่ได้จ่อยเด้อ กินอันนี้นะ มีแต่อ้วนนี่ ป้าเบิ่ง
เบิ่งนะพี่น้อง ออนซอนบักม่วงต้นยายติ๋ม ปีนั้นยายติ๋มถ่ายได้กะละมังเดียว ยายติ๋มเป็นขึ้นคนขึ้นเองปีนั้น เฒ่าแล้วเนาะ ขึ้นมันก็ย้านตกนี่ละ เดี๋ยวเราก็จะมาปอกกินกันนะคะ
นี่สุกแล้วอันนี้นะ พอดีกินอันนี้นะ บ่ได้ฉีดยา บ่ได้อิหยังเนาะป้าเนาะ อู้ สีอ่อน เนี่ยต้องกินอันนี้นะ
จะแม่นสะออนบักม่วงพี่น้องเอ้ย อันนี้เหลือจากห่อกระดาษหนังสือพิมพ์เด้อจ้า กระดาษหนังสือพิมพ์เบิด ก็เลยบ่ได้ห่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง ม่วง สะออนหลายจ้า อันที่เหลือจากห่อกระดาษหนังสือพิมพ์เด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ กระดาษหนังสือพิมพ์บ่พอจ้า หัวเหลืองๆแหน่จักหน่อย เฮาก็บ่ห่อ เฮาก็สิปาดกินเลยเนาะจ้า โอ้ย สะออน กินเบิดนี่ น้ำตาลขึ้นพอดีพี่น้องเอ้ย กองเอเล่บากใหญ่หนึ่งเนาะ สะออนหลาย ปีนี้บ่ดก ปีที่แล้วนะดกกว่านี้ ปีที่แล้วยายติ๋มบ่ได้มาจ้า ปีนี้ยายติ๋มมา มาตั้งแต่บักม่วงเป็นดอกจนบักม่วงสุกเนาะ สะออนหลาย ซื้อเขาเจ้าก็กิโลละ 100 กว่าบาทเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ในห้าง นี่แหละจ้ะพี่น้องที่เฮาห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ แล้วก็อีกถุงหนึ่งอยู่นำหลาน ให้หลานเอาไปกิน หลานบ่เอาหลาย หลานเอาถุงเดียว ส่ำนี้ ออนซอนเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย ปีนี้ยายติ๋มคุ้มค่ามากเลยมา ได้กินมะม่วงตัวเองที่ปลูกไว้นะคะ มะพร้าวก็บ่มีปัญญาปอกกินพี่น้องเอ้ย มะพร้าวสามหน่วย มาจ้าพี่น้อง กินมะม่วงเขียวเสวยนำยายติ๋มเด้อจ้า หวานหวาน แซ่บ บักม่วงสามหน่วยเต็มจานเลยจ้ะ อันนี้หวานกรอบตัวเนี้ย ตัวนี้หวาน หวานคือบักม่วงสุกคักนี่ แซ่บแซ่บ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ผู้ใดอยากกินนำยายติ๋ม มากินนำยายติ๋มเด้อจ้าเด้อ